พี่น้องมานี่ขนมจีนขนมจีน ถั่วงอก <laughs> ถั่วงอกถั่วงอกแต่ถั่วงอกใส่ถั่วงอกเยอะๆหน่อย ใส่แหนหมดแล้ว โค้งโค้งโง่มาอีกรอบแต่พี่น้องเด้อขนมเส้นโอ้ยแซ่บคัก ของมันมักน้องเนี่ยมันมักเนาะ ไม่ได้กินโดนด้วยนี่ ขนมเส้น พี่น้องเอ้ยเส้นคักปะ เบิ่งคลิปกะ มีคลิปขนมจีนนะโอ้ยอยากกินตัวเนาะ เส้นดีอยู่พี่น้องเส้นดีอยู่ แซ่บครับ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บเลย เส้นน้ำดี เส้นน้อยถูกใจ อืม ถามว่า เป็นหวัด แม่เลย น้ำยาปลากระป๋อง มันแซ่บคัก กับถั่วงอก โอ้ยเข้าดีคักว่าเข้ากันดีคักว่า อืม แซ่บครับ นัวครับพี่น้องนัวครับ ไปกินข้าวมาเด้อ
เยี่ยมหมดแล้ว
อืม